สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผม VikinGz และตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Special Force 2 นะครับ จากที่หลายๆคน รีเควส มาว่า เฮ้ย ฉันอยากเห็นรีวิวปืนพกคู่ จัดให้ตามคำขอครับ ก็ตอนนี้เราจะมารีวิวปืนพกคู่กันเนาะ แต่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้อัดสักที เพราะว่าผมมีปัญหาเข้าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันไม่ได้ครับ ไม่รู้มันเป็นอะไร เลยต้องลี้ภัยมาเซิร์ฟเวอร์จีนแทนฮะ ปรากฏเซิร์ฟเวอร์จีนมีเหมือนกัน ถือว่าโชคดีไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกับปืนพกคู่นะครับชื่อของมันคือ พี เจ็ด เอ็ม หนึ่งสาม นะฮะ มันคือปืนอะไรผมไม่รู้จักเลย แต่เอาเป็นว่าไม่รู้เซิร์ฟเวอร์ไทยใช้ชื่อนี้หรือเปล่านะ ต้องดูต่อไป ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันดีกว่าเนาะ ความแรงของมันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ถามว่ามันแรงไหม ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นปืนพกที่เบาที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วฮะ เอางี้ผมเทียบกับปืนพกที่เบาที่สุดในเกมก่อนหน้านี้ที่ทุกคนเกลียดกันนั่นคือปืนก๊อกสิบเจ็ดนะ ที่ว่าเบายิงไงแม่งก็ไม่ตายอะ่ะ อยู่ที่ สามสิบแปด ครับในขณะที่ปืนพกคู่เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด คือมันเบากว่าปืนก๊อกสิบเจ็ดนี่อีกนะ เออ ต่อมาครับ ก็คือเรื่องเอ่อความนิ่งนะครับ ในการคุมกลุ่มกระสุนอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด อยู่ในระดับกลางๆครับ ถ้าผมเทียบกับปืนพกอย่างบาเรต้าเงี้ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ เค ห้า นะครับ หกสิบ เจริโก้ ห้าสิบ เงี้ย คือเจ้าตัวเนี้ยอยู่ในระดับกลางๆ พอๆกับปืนอื่นนะครับ เรื่องความนิ่งนะฮะ ไม่หนีกันมาก ไม่หนีกันมากต่อมาคือเรื่องความเร็วในการลั่นกระสุน หลายๆคนคิดว่าใช้ปืนพกคู่เนี่ย เราน่าจะได้แบบว่ารัวปืนพกกันแบบเหมือนในหนัง The Matrix อะแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะ ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นปืนที่รัวง่ายขนาดนั้น อัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ ห้าสิบ ครับ ถือว่าค่อนข้างช้าทีเดียว ถามว่าช้าแค่ไหน มันพอๆกับ Desert Eagle นะ Desert Eagle ที่ สี่สิบเจ็ด ในขณะที่ปืนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ คือมันไม่หนีกันมาก ถ้าเกิดแบบว่าให้เทียบกันตรงแล้วมันเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างช้านะ ในการยิงต่อนัด อ่ะ ถ้าผมเทียบกับ Infinity Infinity ลั่นไวกว่านะฮะ ฉะนั้นเจ้าปืนปืนพกคู่ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบยิงเร็วๆเท่าไหร่เนาะ ต่อมาครับ ความแม่นยำ ความแม่นยำก็คือ ตอนที่เรายิงเนี่ย อย่างถ้าเราเล่นปืนพกเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะยิงระยะใกล้ๆกัน พอเจอกลางๆไปมันจะไม่ไหวแล้ว เจ้าตัวเนี้ยความแม่นอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ถือว่าใช้ได้ ถ้าเทียบกับปืนพกที่ยิงแม่นที่สุดอย่าง ซี เจ็ดสิบห้า เนี่ย เจ็ดสิบสอง เท่ากันนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลย ถ้าเทียบกับปืนพกตัวอื่นเนี่ย อย่างเช่น Beretta เนี่ย หกสิบหก Infinity หกสิบสี่ อะไรพวกเนี้ย เค ห้า หกสิบเก้า เงี้ย เจ้าตัว เจ็ดสิบสอง ถือว่าเป็นปืนที่ยิงระยะกลางๆได้ค่อนข้างดีกว่านะฮะ แต่ข้อดี ข้อดีมากๆของปืนพกคู่ตัวนี้ก็คือกระสุนครับ กระสุนมันให้มา ยี่สิบหก นัด คือแม่งให้มาแบบเหลือเฟือมากๆ คือคุณยิงยังกับปืนกลอ่ะ เออ คืออยากจะบอกว่าถ้าใครแบบยิงแล้วแบบเหลือเอาแบบยิงเล่นๆอ่ะ เออ ปืนพกคู่ตัวนี้ work คือมีกระสุนให้คุณใช้เยอะมากนะฮะ แต่เขาก็ทำดักเอาไว้นะ คือเป็นปืนพกที่ไม่สามารถยิงรัวได้ แล้วก็ความแรงก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ฉะนั้นถ้าจะเลือกใช้เลือกใช้ดีๆนะฮะ มันก็เป็นปืนพกที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะ แค่เรื่องกระสุน นอกนั้นต้องดูกันต่อไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันดีกว่าครับ ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Special Force 2 นะครับ กับปืนพกคู่ในด่านบ้านผีสิงนะฮะ ก็มารีวิวกันคร่าวๆนะว่าด่านเป็นยังไง โอเค ครับ นี่คือหน้าตาของปืนพกคู่นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันลั่นกระสุนเป็นไง อันนี้ผมจะรัวปืนรัวแบบเร็วๆเท่าที่จะทำได้นะ ดูการลั่นกระสุนนะ ครับผมได้ยินเสียงคลิกไหม เนี่ย แต่อยากจะบอกว่าปืนมันลั่นได้แค่นี้ฮะ ฉะนั้นแบบมันอาจจะผิดหวังกับคนเล่นนิดนึงอะว่าแบบเฮ้ยทำไมมันรัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่นอกนั้นก็ถือว่าโอเคทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการยิงกันดีกว่านะฮะ เรื่องตอนวิ่งนะครับก็ประมาณนี้ อ่า โอเค ครับ เดี๋ยวผมตั้งบอทก่อนนะ ครับผม เดี๋ยวผมตั้งสองระยะพอ นะครับ อ่า ตามนี้ เดี๋ยวเรามายิงทีละส่วนกันนะฮะ ทีละส่วน อย่างเช่น ตัวนี้ผมยิงหัว นัดแรกหายไปประมาณ สามสิบ เหลือประมาณ เจ็ดสิบ แล้วกัน นัดที่สองเหลือประมาณ สี่สิบ นะครับ สามสิบ อันนี้เหลือประมาณไม่ถึงห้า แล้วก็ตายนะครับ ใช้กระสุนสี่นัด โดยประมาณนะฮะ เอ่อ ต่อมาผมยิงตัว ยิงตัวนะครับ เดี๋ยวผมยิงตัว เดี๋ยวผมยิงหลังดีกว่า นัดที่หนึ่งนะครับ ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ สี่ ห้า เอ้ย สี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ แล้วก็ตายนะครับ ใช้กระสุนประมาณหกนัด ต่อการยิงเลือดเต็มหนึ่งตัวนะ คราวนี้ผมอยากจะบอกว่ายิงแขนยิงขาได้ดูนะ โป๊ะ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ เอ่อ ยี่สิบ เหลือประมาณห้า แล้วก็ตายนะครับ ประมาณแปดนัด คืออยากจะบอกว่ามันดูเหมือนจะดีนะ แต่คุณอย่าลืมว่ามันยิงต่อนัดอะเนี่ยกว่าจะยิงตายอะกว่าจะยิงโดนเนี่ย มันก็ช้านะ เออ ฉะนั้นคือแบบเป็นปืนที่แบบยิงสเปรย์ไปแบบสเปรย์สเปรย์ไปอะได้ แต่ถ้าใจคาดหวังนี่คงยากฮะ โอเค ข้อดีคือเรื่องการยิงนะครับ พอกระสุนมันเยอะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง เอ่อ กลัวกระสุนหมดเงี้ย คุณก็วิ่งยิงได้เลยนะฮะ กระโดดยิงได้เลย ถ้าให้ผมแนะนำเทคนิคการยิงเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าแบบคุณวิ่งไปกระโดดยิงได้นะครับ กระโดดยิงไปเลย แต่ว่าก็อย่างว่าคือมันก็ลั่นช้าคุณต้องชิงจังหวะนะ แต่มันก็เป็นเป็นปืนที่ยิงสนุกดีนะฮะ เนี่ยก็กระโดดยิงเอา นะฮะ แต่การยิงแบบจะงุนหงิดนิดนึงตรงที่ว่ามันยิงค่อนข้างช้า ครับผม กลางๆถือว่าแม่นนะ เนี่ยดู นะก็ยิงได้เห็นไหม นะผมมาอีกกลางๆต่อเห็นไหม มันก็ใช้ได้ใช้กระสุนเยอะหน่อย นะครับหน้า ถ้าเกิดคุณมองไปทางมุมบนขวาจะเห็นว่ารูปปืนตอนที่คิวได้เนี่ย มันจะเป็นรูปปืนพกแบบซ้อนๆกันเนี่ย เห็นไหม เออ ก็สวยไปอีกแบบนะ ระยะไกลๆก็ถือว่าใช้ได้ครับ อาจจะใช้กระสุนเยอะหน่อย คราวนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับ มันกดเล็งได้ เออ คืออยากจะบอกว่ามันกดเล็งได้ไง แล้วแบบตอนเรายิงมันก็แบบเป็น feeling อีก feeling นึงอ่ะ ใครเคยดู The Matrix มั่ง นี่แหละ feel นี้เลย อ่ะ feel นี้เลย นี่ไม่อยากจะคุย โอเค เป็นถือเป็นปืนพกที่ยิงมันดีครับ ถ้าเกิดสมมุติใครที่แบบชอบยิงแบบสเปรย์สเปรย์เนี่ย หรือแบบโดดยิง โดดยิง โดดยิง โดดยิงเนี่ย ปืนตัวนี้น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติใครเป็นคนที่แบบว่าชอบยิงแบบปืนพกรัวๆเร็วๆเงี้ย หรือว่าเป็นในแนวแบบอยากได้ปืนพกที่ยิงไวๆเนี่ย อาจจะผิดหวังนิดนึงสำหรับปืนตัวนี้นะครับ เรื่องการซูมยิงเนี่ยอาจจะยากนิดนึงต้องฝึกไป แต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติคุณเจอแบบ ถ้าเกิดสมมติคุณอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าสมมติอยู่ดีแบบคุณยิงเจ็บเงี้ยไม่ตาย เดี๋ยว โอเค ถ้าสมมติคุณยิงไม่ตายเงี้ย คุณก็เล็งยิงไกลๆได้ เห็นนะ มันก็ไม่น่าเกลียดนะ เซิร์ฟเวอร์ทีมมันเหมือนมันจะยิงเบี้ยวๆนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เนี่ย คราวนี้ถ้าเกิดสมมติอยู่ดีผมจะยิงให้มันแบบไกลๆเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน เอาทีนี้ทีเดียวตายอีก เออ เยี่ยม อ่ะ นี่ ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองเล่นดู โอเค ครับ ก็ยังไงก็ขอฝากรีวิวตัวนี้เอาไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเห็นรีวิวอะไรจากแผนที่ปืนหรืออะไรก็ตามของเซิร์ฟนอกเนี้ย ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็มาตามคอมเมนต์กันได้ที่เพจ Viking นะครับ มีอะไรพูดคุยกันได้ อยากให้รีวิวตัวไหนลอง request มาครับ ก็จะจัดตามคิวให้นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวพบกันใหม่เทปหน้าละกัน สวัสดีครับ